มันมีเหตุอยู่12ประการ ที่ทำให้รังนกกระจาบเนี่ยเสียหาย วิธีบรรยายให้ท่านจดจำง่ายเนี่ย ผมก็นิยมใช้ภาษาที่ ท่านจำง่าย จำหน่วยไตจำ เนฟฟอนจำยากท่านจำเป็นรังนกกระจาบ เพราะหน้าตามันคล้ายรังนกกระจาบนะฮะ เหตุแรกเลยครับก็คือ เราเป็นเบาหวาน พอเราเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลในเลือดเราจะสูงเกิน ยิ่งสูงเกิน125มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไปเท่าไหร่ อัตราการเสื่อมของรังนกกระจาบก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆดังนั้นท่านจึงต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือด ให้ไม่เกิน125ข้อที่2คือผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ความดันสูงก็ทำให้หลอดเลือดที่รังนกกระจาบฝ่อเช่นเดียวกัน กับภาวะเบาหวาน ยิ่งความดันสูงมากรังนกกระจาบก็ยิ่งเสื่อมเร็วหลอดเลือด ที่เป็นหลอดเลือดฝอยก็ยิ่งเสียเร็วมากขึ้นเท่านั้น ส่วนข้อที่3คือ ใช้ยารักษาโรคเป็นเวลายาวนาน ผู้ป่วยเบาหวานความดัน ใช้ยารักษาโรคยาวนานไหมครับ ยาวนาน เพราะอะไรฮะเพราะคุณหมอให้กินยาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นยังไม่ทันเสียชีวิตก็เกิดอะไรขึ้นแล้วครับ รังนกกระจาบก็หายไปหมด ก็เกิดภาวะไตวายขึ้น ก็จึงเห็นว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3เนี่ย เป็นสาเหตุให้คนต้องฟอกไตตั้ง 80% ซึ่งอยู่นอกเหนืออะไรครับ1 2 3เนี่ยอยู่นอกเหนือความสามารถของหมอโรคไต ที่จะช่วยผู้ป่วยไตเสื่อมได้ เพราะเดี๋ยวนี้หมอก็เป็นไงฮะห้องใครห้องมัน ก็ห้องอื่นทำพังมาหมอโรคไตก็รอฟอกอย่างเดียวพอ แต่วิธีการผมแก้อะไรครับแก้ที่ต้นเหตุ3ข้อคือ แก้เบาหวาน แก้ความดัน แต่ว่าไม่ได้แก้ด้วยข้อ3แก้ด้วยอะไรฮะ แก้ด้วยการเปลี่ยนอาหารให้เป็นยา ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนอาหารให้เป็นยาสำเร็จ3เราก็ไม่ต้องใช้2เราก็ไม่มี1เราก็ไม่มี พันไตเราจะดีขึ้นได้ระดับหนึ่งไหมฮะ ดี สิ่งที่ท่านต้องทำคือท่านต้องรู้ กลไกของร่างกายกลไกของอวัยวะ ที่มันทำงาน สอนให้ท่านรู้ให้ท่านเข้าใจว่ามันทำงานยังไง และเวลาเสียเนี่ยอะไรมันเสีย ก็คือส่วนย่อยของไตมันเสีย มันมีล้านหน่วยมันหายไปหมด ท่านก็ไม่เหลือไต ท่านก็เลยอยู่ไม่ได้ เพราะว่าของเสียมันขับไม่ได้เลย ก็ต้องไปใช้เครื่องมือช่วยเครื่องมือแก้ นะซึ่งถ้าเราไปถึงจุดนั้นเราก็เป็นผู้พิการแล้ว คือเป็นผู้ที่ไม่มีไตมีก็เท่ากับไม่มีเพราะมันไม่ทำงานเลย ข้อที่4ครับมีประวัติครอบครัวเป็นโรคไตเสื่อม เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคือบางครอบครัวก็มีภาวะไตเล็กผิดปกติ บางคนเกิดมา อันนี้ไม่ใช่พันธุกรรมนะฮะอาจจะเป็นความพิการโดยกำเนิดมีไตข้างเดียว หรือบางคนก็เป็นโรคถุงน้ำพวงองุ่นที่ไตเขาเรียกโรค polycystic disease ทำให้ เริ่มต้นชีวิตก็เป็นไงฮะ มีรังนกกระจาบน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เขาเหลือรังนกกระจาบน้อยลงเร็วกว่าคนอื่น แต่ถ้าเราดูแลตัวเองถูกต้องนะฮะ ผมก็สามารถช่วยผู้ป่วยที่มีประวัติครอบครัว พ่อแม่ไตเล็กพ่อแม่เป็นโรคถุงน้ำพวงองุ่นเนี่ย ให้สามารถใช้ไตได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน นานเท่าไหร่ยังไม่รู้เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มทำมา4 ปี ก็กำลังตามผลไปเรื่อยๆว่า โรคถุงน้ำพวงองุ่นโรคไตเล็ก เกิดมามีไตข้างเดียว คนไข้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่ทำมาแล้วดีขึ้นครับ ภาวะตรวจวัดที่การทำงานของไตดีขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนข้อที่5ผู้ที่มีภาวะแพ้ภูมิตัวเอง โรคกลุ่มนี้ก็เป็นโรคสำคัญ มันมีโรคแพ้ภูมิตัวเองโดยเฉพาะเลย ที่ภูมิคุ้มกันทำร้ายไตตัวเองเดี๋ยวนี้เจอเยอะขึ้นมากเลยเรียกโรคไตเสื่อม IgA เป็นภาวะภูมิคุ้มกันทำร้ายไตตัวเอง แต่บางครั้งมันไม่ต้องทำร้ายไตตัวเองนะครับ เป็น โรคพุ่มพวง มันก็ฟาดหางฟาดงวงมาโดน เป็นโรครูมาตอยด์ ก็มีส่วนทำลายโรคหนังแข็งสะเก็ดเงิน เพราะโรคกลุ่มนี้ต้องใช้ยาแรงฮะ บางครั้งกำเริบมากๆต้องใช้สเตียรอยด์หรือว่าใช้ยากดภูมิ ซึ่งมีพิษต่อไตเช่นเดียวกัน ส่วนข้อ 6 ผู้ที่ผ่านการให้เคมีบำบัดรักษามะเร็งนะ เดี๋ยวนี้มะเร็งก็เป็นโรคชุกชุมฮะ เป็นโรคที่คนไทยป่วยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็จึงไม่แปลกว่ามีคนไข้ไตเสื่อม จากการที่เป็นมะเร็ง เพราะรักษาด้วยเคมีบำบัด ส่วนข้อที่ 7 ที่ทำให้คนไข้ไตเสื่อม ก็คือ ผู้ที่รับประทานอาหารโปรตีนสูง อันนี้ครับสังคมไทย มีโอกาสรับรู้น้อยมาก ถึงเรื่องโทษภัยของอาหารโปรตีนสูง ส่วนใหญ่เราจะรู้แต่ด้านดี ว่าอะไรครับกินโปรตีนมาก ร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อใหญ่ตัวสูงใหญ่ แต่เราไม่เคยรับรู้ด้านติดลบของมันนะฮะ คืออาหารทุกกลุ่มทุกประเภท ไม่มีอะไรที่ได้มากแล้วดีแล้วก็ไม่มีอะไรที่ขาดแล้วดี เราจึงต้องรู้จักความพอดีว่ามันอยู่ตรงไหน ซึ่งความพอดีในคนไข้ไตเสื่อมสำหรับการรับประทานโปรตีน เราจะวัดได้จากค่า ระดับความเสื่อมของมันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะถึงในลำดับต่อไป แต่ให้เรารู้ก่อนว่า อาหารประเภทกลุ่มโปรตีน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม 5 ที่ผมได้ยกตัวอย่างว่ามันเป็นโปรตีนที่ แป้งต่ำไขมันต่ำกินแล้วไว้ควบคุมน้ำหนักควบคุมไขมันในเลือด ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีเนี่ย มันก็ให้โปรตีนสูง ซึ่งเราต้องรู้จักว่ากินเท่าไหร่พอดีด้วย ในการกินโปรตีน ปัจจุบันนี้ก็มีความน่ากลัว ซึ่งการกินโปรตีน จะต้อง จ่ายให้กับคนที่สมควรกิน แต่เดี๋ยวนี้เอามากินบำรุงกัน โดยเฉพาะยิ่ง คนที่จะ เรียกว่าอะไรเล่นกล้ามเล่นซิกแพคต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าเป็นคนอายุน้อยๆเป็นหนุ่มเป็นสาว อันตรายไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะไตยังแข็งแรง แต่บางคนอายุ40กว่า50แล้วยังอยากจะสร้างกล้ามเนื้ออยู่เนี่ย ในขณะที่ไตเริ่มเสื่อมแล้ว มันจะไปเร่งให้ไตเราเสื่อม แล้วบางคนอายุ70 80ลูกหวังดีครับ ซื้อโปรตีนมาบำรุง เลยเร่งให้คุณพ่อไตเสื่อมขึ้นใหญ่คุณแม่ไตเสื่อมเร็วไปเลย ซึ่งอันนี้เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ นั้นการจะรับประทานอาหารกลุ่มไหนเนี่ย ท่านต้องมีความรู้จริง ว่ามันควรจะได้เท่าไหร่ หนึ่งคือตามอายุ สองคือตามโรคที่เราเป็น มันมีข้อจำกัดหรือเปล่า ซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้ คนไทยเราได้รับความรู้น้อยมากเพราะส่วนใหญ่ถามหมอก็บอกให้เรากินครบ5หมู่แล้วก็จบ ซึ่งเป็นคาถาประจำตัวหมอไปแล้วนะครับ ในการให้คำอธิบายเรื่องอาหารการกิน ท่านถึงต้องมาเรียน3วัน ว่าเราต้องกินยังไงกินเพื่ออะไรแล้วเพื่อแยกแยะ ว่ามันเข้าไปทำร้ายเราหรือว่าไปเสริมไปแก้อะไรเราบ้าง สำหรับการกินนะฮะ หลายคนบอกไม่ใช่เรื่องของตัวเองท่านงั้นก็คงลำบากแล้ว เพราะว่าหมอไม่ได้รับดูแลสุขภาพท่านนะฮะ หมอรับจ่ายยาให้ท่านแล้วก็รับฟอกเลือดให้ท่านเวลาท่านไตวายหมด นั้นท่านต้องดูแลตัวเองถ้าอยากรักษาไตไว้ได้ งั้นเรื่องของการกินโปรตีนก็ต้อง รู้ระดับความเสื่อมของไตก่อนนะฮะ ส่วนข้อที่8ผู้ที่รับประทานอาหารรสเค็มจัด อันนี้นะครับผมให้เครดิต ของสมาคมแพทย์โรคไตครับ เผยแพร่เรื่องนี้ได้ดีมาก คนไทยไม่ได้ป่วยไตเสื่อมก็รู้นะฮะว่ากินเค็มมากแล้วไตเสื่อม แต่ว่าความรู้นี้น้อยเกินไป เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าไม่กินเค็มอย่างเดียว แล้วข้ออื่นๆเสียหมดเลย รอดไหมฮะไม่รอด ไหนๆเผยแพร่ฮะอยากให้เผยแพร่ทั้ง12ข้อบนหน้าจอเนี่ย ให้คนไทยได้รับรู้ก็คงไม่มีใครทำ ผมก็เลยต้องพยายามเผยแพร่12ข้อเนี่ย ให้คนไทยได้รับรู้ว่าทุกๆข้อ มันมีส่วนมาก ต่อการทำให้ไตเราเสื่อมแล้วเราต้องเป็นผู้พิการไหมต้องไตวายหรือเปล่านะครับ การกินอาหารลดเค็มเนี่ย แล้วเราหยุดกินเกลือเลยเนี่ย เป็นข้อที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง หลายคนครับเป็นคนไข้ที่เรียกว่าเข้มงวด เอาจริงเอาจัง นะแล้วก็มุ่งมั่นมากคือไม่กินเกลือเลย ทั้งเกลือแกงน้ำซีอิ๊วน้ำปลา ไม่กินเลย ยอมเลยฮะ ยอมทรมาน กินจืด หวังให้ไตฟื้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรฮะ ร่างกายเสื่อมโทรมเลย เพราะร่างกายขาดเกลือเกลือต่ำแล้วบางครั้งความน่าสงสารก็เกิดขึ้นอีก ไปพบคุณหมอแทนที่คุณหมอจะตรวจเลือด พบว่าเกลือโซเดียมคลอไรด์ในซึ่งเป็นเกลือแกงในเลือดต่ำเนี่ย โซเดียมคลอไรด์เกลือแกงเนี่ยมันเป็นเกลือแร่ที่ร่างกายใช้มากที่สุดในการหมุนเวียนเลือดนะ ปรากฏว่าต่ำมากซึ่งเป็นภาวะที่อันตราย คุณหมอก็แก้ให้ฮะแก้โดยการสั่งเกลือเม็ด ผ่านใบสั่งยาให้กิน บางคนกินมื้อละ3เม็ด3เวลากินวันละ9เม็ด นะ ถ้าคนไข้โชคดีมีโอกาสหลุดมาหาผมได้นะฮะ ผมก็จะสั่งให้เขาเอาเกลือ9เม็ดไปบด เพื่อกินทุกวัน ในรูปของอะไรครับเอาไปใส่ผัดผักกินใส่แกงจืดใส่แกงส้มกิน แสดงว่าไม่ต้องหยุดไม่ต้องกิน อาหารแบบนั้นมันทรมาน มัน ยากลำบากโดยไม่เกิดประโยชน์เลยคือเราต้องเน้นกินพอดี เพราะฉะนั้นเกลือก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะในข้อ8แต่ต้องเน้นความพอดีความพอดีเนี่ยมันพิสูจน์ได้หมด การตรวจร่างกายการเจาะเลือดมันพิสูจน์ความพอดีได้ เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยโรคไตเนี่ย สภาพไตแต่ละคนไม่เหมือนกัน สภาพการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน การรักษาจึงต้องพินิจพิเคราะห์เป็นรายบุคคล ไม่ใช่รักษาแบบเหมาเข่ง มาที่ไรเข่งเดียวกันหมดถูกห้ามแบบเดียวกันหมด ข้อที่9ผู้ที่มีอารมณ์เครียด สำหรับคนไข้ที่เข้าคอร์สตั้งแต่ช่วงต้นๆนะไม่ว่าจะเป็น ลดอ้วนหรือว่า ล้างพิษ ก็คงได้ยินสิ่งที่ผมกล่าวเรื่องของความเครียดมาโดยตลอด ความเครียดจากจิตใจเราเนี่ยทำลายร่างกายทั้งหมด ทำลายเซลล์ทุกเซลล์ทำลายทุกอวัยวะ และข้อสำคัญมันทำลายความสุขในชีวิตเราไปด้วย ในเรื่องของโรคไตเสื่อมก็เช่นเดียวกันฮะ มันก็ส่งเสริมให้ไตเสื่อมอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงเช่นเดียวกัน จึงต้องให้ท่านขจัดความเครียดให้มากที่สุด ส่วนข้อ10ผู้ที่สูงอายุ ทำไงดีฮะเนี่ย อายุมากขึ้นทุกปีทุกปีเลยทำไงดี จะแก้ข้อนี้ทำไง ถึงจะสำเร็จรู้ทราบไหมฮะ ให้ไปเกิดใหม่ เพื่อตั้งต้นอายุใหม่อีกรอบนึง แต่จำเป็นไหมครับถ้าเราอายุเยอะอย่างเดียว แล้วข้ออื่นๆเราดีหมด อายุ101ก็ยังไตแข็งแรงอยู่เลย เพราะฉะนั้น อายุที่เพิ่มขึ้น จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องรู้ว่า เราต้องลดพยายามไอ้9ข้อข้างบนให้มากที่สุด เพื่อให้เราไม่ต้องเป็นผู้พิการ เพราะฉะนั้นยิ่งอายุเยอะท่านยิ่งต้องระวังตัว เรื่องของภาวะไตเสื่อม ส่วนข้อที่11ผู้ที่เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองบริเวณอื่นตีบตัน ส่วนใหญ่เส้นเลือดมันไม่ค่อยเลือกอุดเลือกตีบนะฮะ มันแบบเล่นงานทั่วๆไป หลอดเลือดไปไตก็โดนด้วยเพราะฉะนั้นเลือดไปไตก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ส่วนข้อที่2ผู้ที่เป็นโรคนิ่วหรือโรคอื่นๆในทางเดินปัสสาวะที่พบบ่อยก็คือ มีภาวะไตอักเสบ หรือว่ามี ท่อปัสสาวะบางส่วน อุดตันเป็นบางส่วนทำให้แรงดันมันดันกลับไปที่ไต ทำให้โรคไตพองฮะ ไต อะไรฮะ ไตฟ้าม ทำให้หน่วยกรองปัสสาวะมันลดลงลดลงเรื่อยๆ อันนี้คือสาเหตุ12ข้อ ที่ทำให้คนไทย สูญเสียอะไรไปครับสูญเสียรังนกกระจาบไป จากสาเหตุ12ข้อเนี่ย